เปิดมาหน้านี้ก็น่าจะรู้ว่าผมไปเล่น obby มาแน่นอน เพราะวันนี้ผมจะมาเล่น obby ทุกคนได้ดู เป็น map ที่มีชื่อว่า Coffee Canyon Obby King อยู่ในเครือ Obby King อีกเช่นเคย ซึ่งแบบนี้ผมก็ยังไม่เคยได้เล่นนะครับ ก็มีน้องๆขอมานะครับ ก็ถ้าพร้อมดูแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และไปดูคลิปกันได้เลยครับ Let's go โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะไม่พูดเยอะนะครับ เพราะว่าผมฝีมือดีอยู่แล้วนะครับ เรื่อง obby นี่คือไม่ต้องห่วงนะครับ คือผมราชา obby นะครับ แน่นอนน้องๆ ไป อันนี้ก็โดดช้าพวกเราอะ่ะ โอ้ เดี๋ยวดูราชา Obby King เขาจะสอนนะครับว่าตัวตึงมันเป็นยังไงครับ อันนี้ก็คือลายง่ายๆ พับ พับ โอ้ ง่ายจัดอ่ะคนดู มีง่ายกว่านี้ปะมีง่ายนี้ปะพับ พับ พับ สวยจัด ฮึบ ฮอปมาปึ๊บ ถึงตรงนี้น่าจะบล็อกล่องหน โอเค ตามสูตร Obby King นี่คืออะไรเหยียบเขียวๆแล้วได้อะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้ใส่ใจนะครับ เพราะว่าเล่นโหดอยู่แล้วนะครับ เออ ก็พับ พับ พับ ไป สวย สวย สวยฮึบ ตอนนี้ก็เราก็เดินมาถึงบันไดแล้ว เราก็ต้องปีนใช่ไหม แล้วก็ต้องโดดขึ้น อ่า โอเค เข้าใจละ โดดถอยหลังโชว์น้องๆ ไม่ต้องพูดเยอะ คือพี่โดดโดดถอยหลังโชว์อะ ครับ แล้วก็ปาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอุ้ยง่ายจัดอะ คือมัน basic อะครับน้องๆ อึ๊บ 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 ฮับ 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 สวย ตอนนี้ก็มาถึงใกล้ถึงแล้ว ไป ต่อ คือบล็อกนี้บล็อกเหล็ก โอเค โอเค let's go let's go ฮึบ อันนี้ก็จุกง่ายๆ จุกง่ายๆ จุกง่ายๆ อันนี้ก็โดดขึ้นมา โดดขึ้นมา โดดขึ้นมา พับ ฮับ ฮับ ไอ้ ไม่เป็นไร เรามี take สองนะครับ เออ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้มาถึงแล้วนะครับ มันเหมือนจะ reset อะไรไม่รู้นะครับ อีกสองสามวินะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไป อันนี้คืออะไร skip เฮ้ย เรียบร้อยครับน้องๆ ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ากด skip นะครับ มันคือปุ่มอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ สาบานเลยคือไม่รู้เลยนะครับ เออ เดี๋ยวผมจะโดดโชว์หนึ่ง step ก่อนปิดคลิปเลยฮับฮับ คือมันง่ายเกินไปอะยังไงผมก็ผ่านได้ครับ ถ้าผมไม่ skip เมื่อกี้ผมก็ผ่านได้เนี่ย ผมตกแค่ตรงนี้เนี่ย ผมมาถึงตรงนี้อะเล่นใหม่ให้ก็ได้ฮับฮับฮับเนี่ย มันง่ายอะคือผมแค่พลาดนิดเดียวเว้ย แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็โดดปุ่ม แล้วก็ถึง เรียบร้อยครับ ก็ชื่อผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กาโปสี่แปดหนึ่งนะครับ แอดมาได้นะครับน้องๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย